ต้นทางของเสียงนั่น ท่านเสนาบดีจำได้ไหมว่ามาจากไหน เราอาจจะได้เบาะแสอะไรบ้าง ถ้าเกิดเราหาเจอว่าพวกเขาไปที่ไหน
เสียงมันมาจากทางนั้นนะพารุณ ส่วนปราสาทของปีศาจน้ำแข็งก็ทางนี้ พารุณ ฮะ เขาว่านะ ถ้าเราสามารถหาทางแอบเข้าปราสาทของปีศาจน้ำแข็งได้เราน่าจะหาทางจัดการเรื่องนี้ได้แน่เลย
ใครกันบุกเข้ามาถึงถิ่นของข้า ข้างนอกมืดขนาดนี้แต่กลับมีแสงไฟ มันอะไรกัน ฮะ ต้องจัดการ ข้าต้องจับตัวให้ได้ ต้องรีบไปจัดการ ตอนนี้เลย เฮ้ย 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 เฮ้ย
ต้องวางแผน จะให้ผิดพลาดไม่ได้ เราต้องระวังให้มากๆนะท่านเสนาบดี เราต้องวางแผนก่อนจะเข้าไปในปราสาทนั่น ว่าจะเผชิญหน้ากับมันแบบไหน เพราะว่า ถ้าปีศาจน้ำแข็งเห็นเราเข้าเมื่อไหร่ รับรองว่ามันไม่ไว้ชีวิตเราแน่นอนเลย
ฮะ จี้วิเศษ ใช่เราใช้จี้วิเศษเพื่อย่อตัวของเราลงไปแล้วก็เข้าปราสาทปีศาจน้ำแข็งได้ ถ้าเราทำแบบนั้นปีศาจน้ำแข็งก็คงไม่เห็นเราแน่ๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คิดเหรอว่าข้าจะไม่เห็นเจ้า ถ้าหากข้าเห็นใครเข้าแล้วก็ตามไม่ว่าเป็นใครก็ไม่อาจหนีพ้นเงื้อมือข้าไปได้ รับรองข้าจะลงโทษมันก็หาบุกเข้ามาอย่างดินแดนแห่งความตาย
จริงด้วยท่านเสนาบดี เราจะย่อกายให้เล็กลง แล้วก็ไปตามหาปราสาทของปีศาจน้ำแข็ง แต่ว่า ก่อนจะไปข้าอยากดื่มน้ำก่อน
เออ
ตอนนี้ข้ากระหายน้ำเหลือเกิน
ตอนที่ข้ามาทางนี้ ข้าเห็นมีลำธารอยู่ใกล้ๆกับถ้ำน่ะเป็นเพราะว่าลำธารมันถูกหิมะปกคลุมเอาไว้เจ้าก็เลยไม่ทันสังเกตถ้าหากเราเอาหิมะออกไปก็จะเจอกับลำธารรอข้าตรงนี้นะเดี๋ยวข้าจะหาน้ำมาให้เจ้าอะ
<laughs> ฮะ ท่านเสนาบดี ดูเหมือนปีศาจน้ำแข็งมันจะตื่นขึ้นมาแล้วล่ะ
ต่อให้ตื่นขึ้นมามันก็มองไม่เห็นเราหรอกเพราะว่าพวกเราอยู่ไกลจากปราสาทมันมากนะ เจ้าไม่ต้องกังวลหรอกเดี๋ยวข้าจะหาน้ำมาให้เจ้าเอง
เฮ้ยเฮ้ยอ่า เออ
ดูเหมือนว่า มีใครก็ไม่รู้กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ แปลว่า ปีศาจน้ำแข็งคงจะรู้ว่าพวกเราอยู่ที่นี่กันแน่เลย ส่วนท่านเสนาบดีก็ออกไปหาน้ำมาด้วยสิ เขาไม่น่าบอกเขาไปเลยว่ากระหายน้ำ เสียงฝีเท้าเงียบไปแล้ว แปลว่าน่าจะเป็นอย่างอื่นเฮ้ย หลงกลัวไปแทบแย่เลย เฮ้ย
ฮ่า ฮ่า ทีนี้เราก็เอาน้ำกลับไปได้แล้ว
ท่านเสนาบดี
เจ้าเป็นใครมาที่ดินแดนแห่งความตายทำไม ไม่รู้หรือไงว่าผู้ใดที่มาที่นี่จะไม่สามารถกลับไปได้เจ้าจะต้องมาเป็นทาสให้กับข้าเดี๋ยวนี้
เกิดอะไรขึ้นกันนะ ตอนที่ไปเอาน้ำมา คงเกิดเรื่องขึ้นแน่ๆเลย เสียงน่ากลัวจัง นี่มันเสียงปีศาจน้ำแข็ง หรือว่า มันจับตัวท่านเสนาบดีไป เขาจะทำยังไงดีล่ะ
เฮ้ย ลุกมาสิ มาสู้กับข้า
อภินิหารเจ้าหญิงผู้กล้าจันทร์ถึงศุกร์เวลา 20:50 น.